ดีค่ะ นี่มาชมกล้วยแส้ม้านะคะ อันนี้ต้นหนึ่งนะคะ กล้วยแส้ม้าค่ะ อันนี้ชัวร์ๆนะคะ ตรงกับต้นแม่ข้างในค่ะ นี่ลักษณะปีนะคะ ค่ะ ต้นนี้ยังไม่หักนะคะ ต้นข้างในเมื่อกี้หักไปละ ถ่ายอีกคลิปหนึ่งไปละ ใครเห็นคลิปไหนก็ นี่นะคะ แส้ม้าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ไม่ใช่เพนจรีนนะคะ ขอย้ำว่าไม่ใช่เพนจรีน นี่นะคะ ชัวร์แน่นอนละ ตอนที่เขาตกปลีใหม่ๆ เราก็จะดูลูกยากๆนิดนึง ตอนนี้ตรงแล้วค่ะ พอไอ้นี่มีแส้มีงวมีงาง งวงช้างออกมานี่รู้เลย งวงช้างเนี่ยค่ะ นี่นะคะ เราจะถ่ายหน่อให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ชัวร์แน่นอน อันนี้ นี่ค่ะ ลักษณะต้น นะคะ ลักษณะต้น ลักษณะผล นี่นะคะ ให้ชมค่ะ กล้วยแส้ม้านะคะ อำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ในแส้ม้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์นะคะ นี่นะคะ ชัวร์ๆแล้วนะคะ นี่ค่ะ สวนฉะเชิงเทราสนามชัยเขตฉะเชิงเทราจ้า กล้วยแส้ม้าค่ะ